ครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะเอ่อดำดิ่งสู่โลกของนวนิยายรักอิงประวัติศาสตร์จีนเรื่อง บันทึกลับสนมรักของฝ่าบาท ซึ่งแต่งโดยอี๊หลาน เป้าหมายของเราวันนี้คือ มาดูกันว่าเรื่องแต่งเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนภาพการเตรียมสตรีอย่างเสี่ยวเฟย สู่การเป็นสนมยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ คือเส้นทางของนางนี่น่าสนใจมากนะคะ มันเข้มข้นแล้วก็เอ่ออาจจะน่าตกใจด้วยซ้ำใช่ค่ะ เรื่องนี้พาเราไปดูชีวิตเสี่ยวเฟยตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยที่แบบยากลำบากมาก แล้วก็การถูกขายตัวไปจนถึงการฝึกฝนที่เอ่อเรียกว่าน่าทึ่งที่เรือนดอกเหมย
ครับเรือนดอกเหมยนี่เหมือนเป็นสถาบันเตรียมความพร้อมเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นโรงเรียนเฉพาะทางที่ปั้นหญิงสาวให้พร้อมถวายตัวในวัง คือเรื่องนี้ให้ภาพที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับกระบวนการหล่อหลอมที่เข้มข้นจริง
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มจากจุดกำเนิดของนางเลยนะครับ หมู่บ้านก็แร้นแค้น พ่อก็ป่วย น้องก็ป่วยอีก สุดท้ายเอ่อพ่อก็เลยต้องขายเสี่ยวเฟย
ๆ ใช่ค่ะ ขายให้กับหงเม่ยเหนียง ซึ่งเป็นแม่สื่อที่จัดหาหญิงสาวเข้าวังหรือไม่ก็หอนางโรม
ดูเหมือนเป็นทางเลือกที่บีบคั้นมากๆเลยนะครับ
เป็นสถานการณ์ที่สะท้อนสังคมยุคนั้นจริง ๆ นะคะ คือหงไม่เหนียงก็ยื่นทางเลือกให้ว่าจะไปเป็นสนม หรือจะไปหอคณิกา เสี่ยวเฟยก็เลยจำใจเลือกเส้นทางสู่วัง ซึ่งเอ่อถ้ามองในมุมนั้นมันก็อาจจะเป็นทางรอดที่ดีกว่า หรืออย่างน้อยก็ดูดีกว่านะคะ
ครับ พอมาถึงเรือนดอกเหมย หงไม่เหนียงเห็นแวว เห็นความงาม ศักยภาพในตัวเสี่ยวเฟย ก็เลยส่งไปฝึกกับซุนกู
อ่าฮะซุนกูนี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านการปั้นหญิงงามเลย
และการฝึกนี่มันเอ่อไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทการแต่งกายทั่วไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ มันเหนือกว่านั้นเยอะ คือนอกจากเรื่องพื้นฐานพวกนั้นแล้วเนี่ย หัวใจสำคัญเลยคือการนวดหยินหยาง
การนวดหยินหยาง
ใช่ค่ะ เริ่มจากซุนกูเองใช้สมุนไพรนวดเพื่อแบบว่า ความงามภายนอก แต่จริง ๆ แล้วจุดประสงค์ลึกๆ คือการขจัดความอายค่ะ
อ๋อ คือให้คุ้นชินกับการถูกสัมผัสร่างกาย
ถูกต้องค่ะ เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทในวังเลย
และการฝึกมันก็เอ่อยกระดับความเข้มข้นขึ้นไปอีก เมื่อมีหลี่ไคเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ หลี่ไคชายหนุ่มผู้คุ้มกันรูปงาม
ตรงนี้แหละครับที่การเตรียมตัวมันดูจะเอ่อก้าวข้ามขอบเขตปกติไปมากเลย
ใช่เลยค่ะ คือการนำหลี่ไคเข้ามาเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจน คือให้เสวียเฟยชินกับการสัมผัสของบุรุษจริง ๆ การนวดมันก็พัฒนาไปสู่ความใกล้ชิดที่มากขึ้น มีการใช้ร่างกายของหลี่ไคมาสัมผัส
ครับ
รวมถึงสิ่งที่นิยายเรียกว่าแท่งหยกนะคะ อวัยวะเพศชายของหลี่ไคสัมผัสภายนอกบริเวณเรือนหยก หรืออวัยวะเพศหญิง
อืม
แล้วก็เอ่อมีการสอดเข้าไปเพียงส่วนหัว เพื่อกระตุ้นความรู้สึกแต่ว่ายังคงรักษาพรหมจรรย์ไว้
โห คือวิธีการมันคำนวณมาอย่างดีเลยนะครับ เพื่อหล่อหลอมทั้งร่างกายและจิตใจ
ใช่ค่ะ มันเป็นวิธีการที่ละเอียดมากจริง ๆ แล้วก็ยังมีเรื่องการใช้น้ำอสุจิของหลี่ไคมาทาผิวด้วยนะคะ
ครับ ในเรื่องบอกว่าเป็นสุดยอดสารบำรุงผิว
ค่ะ แสดงว่ากระบวนการนี้มันไปไกลถึงขั้นมองร่างกายหรือแม้แต่สารคัดหลั่งเป็นเหมือนเครื่องมืออย่างหนึ่งเลย
ซึ่งมันก็ต้องส่งผลต่อจิตใจเสี่ยเฟยไม่น้อยเลยนะครับ จากตอนแรกที่กลัวอาย
แน่นอนค่ะ ก็ค่อยๆ กลายเป็นความคุ้นชิน แล้วก็เอ่อเริ่มมีความรู้สึกที่ซับซ้อนต่อตัวหลี่ไคเองด้วย
พอฝึกไปได้ สาม เดือนก็ถึงขั้นตอนการเอ่อเรียกว่านำเสนอสินค้าได้ไหมครับ
ก็อาจจะฟังดูแรงแต่ในเรื่องมันก็คล้ายๆแบบนั้นนะคะ หงไม่เหนียงพานางไปพบท่านเจ้าเมืองใต้เทากัวอัน ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจ
ครับ
และท่านเจ้าเมืองนี้ก็กำลังหาทางสร้างผลงานพอดี การส่งสาวงามเข้าวังก็เป็นทางหนึ่ง
ใช่ครับ พอท่านเจ้าเมืองเห็นเสี่ยวเฟยก็หลงไหลเลย หงไม่เหนียงก็เสนอแผนเลยค่ะว่า ให้ท่านรับนางเป็นบุตรบุญธรรม เพื่อส่งเข้าวังแลกกับทองคำหนึ่งพันตำลึง
หนึ่งพันตำลึง เยอะมากนะคะ สมัยนั้น
เยอะมากครับ มันยิ่งตอกย้ำว่าเสี่ยวเฟยในตอนนั้นถูกมองเป็นเหมือนเครื่องมือทางการเมืองหรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูง
แล้วก็มีฉากที่ท่านเจ้าเมืองขอตรวจสอบสินค้าก่อนด้วยใช่ไหมคะ มีการลวนลาม ใช่ค่ะ แต่หงเม่เหนียงก็เข้ามาขัดจังหวะไว้ก่อน บอกว่ารอจ่ายเงินก่อนค่อยว่ากัน
ช็อตนี้คือชัดเจนมากเรื่องการมองผู้หญิงเป็นวัตถุ แล้วก็อำนาจของผู้ชายในยุคนั้น
จริงค่ะ ทีนี้ในคืนก่อนที่จะถูกส่งตัวไปให้ท่านเจ้าเมืองเซียเฟยก็ขอให้หลี่ไคอยู่กับนาง
แล้วก็ขอให้นวดแบบพิเศษเป็นครั้งสุดท้าย ตรงนี้มันแสดงถึงความผูกพัน ความรู้สึกที่มันก่อตัวขึ้นมาแล้วเนอะ
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่มันไม่ปกติเลยก็ตาม ความสัมพันธ์ทางกายในคืนนั้นก็เอ่อลึกซึ้งมาก เกือบจะเกือบจะสมสู่กันเต็มรูปแบบ
ตะหลี่ใครก็ยั้งไว้
ค่ะ เขายังไว้เพื่อรักษาพรหมจรรย์ให้นางสำหรับฮ่องเต้ตามหน้าที่
ตรงนี้ก็สะท้อนความขัดแย้งในใจหลี่ไคเหมือนกันนะ ระหว่างหน้าที่กับความรู้สึกส่วนตัว
ใช่เลยค่ะ เขาก็ยังคงทำหน้าที่เตรียมนางให้พร้อม แม้จะใช้วิธีอื่น เช่นเอ่อใช้ปากลิ้นช่วยให้นางไปถึงจุดสุดยอด แล้วตัวเขาเองก็สำเร็จความใคร่ภายนอกร่างกายของนาง ก่อนที่ตอนท้ายสุยเฟยจะเป็นฝ่ายใช้ปากกับอวัยวะเพศของเขาเอง
ซึ่งตรงนี้อาจจะมองได้ว่าเป็นครั้งแรก ๆ ที่นางได้แสดงความปรารถนาของตัวเองออกมาบ้างหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะตีความแบบนั้นได้ค่ะ เป็นฉากที่ซับซ้อนมากทางอารมณ์
สุดท้ายท่านเจ้าเมืองก็จ่ายเงิน รับนางเป็นบุตรบุญธรรมอย่างเป็นทางการ พาไปอยู่ที่จวนหรูหราเลย เตรียมรอวันส่งตัวเข้าวัง
ค่ะ ส่วนหลี่ไคก็ได้แต่เฝ้ามองนางจากไปด้วยใจที่อ่า เจ็บปวดแล้วก็ซับซ้อน อวยพรให้นางโชคดีในเส้นทางข้างหน้า
ครับ พอฟังทั้งหมดแล้วจะเห็นเลยว่าเส้นทางของเสียวเฟยจากเด็กสาวบ้านนอกสู่ว่าที่สนม มันคือกระบวนการที่ โอ้โห ซับซ้อนสุดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งการบังคับ การปรับตัว การฝึกฝนที่ใช้ทั้งร่างกาย จิตใจเป็นเหมือนเครื่องมือ มีการต่อรองผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยว แล้วก็มีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เปราะบางมาก ๆ ที่มันก่อตัวขึ้นภายใต้เงื่อนไขข้อจำกัดเหล่านั้นด้วย
คือเรื่องแต่งเรื่องนี้ถึงแม้มันจะดูเอ่อสุดโต่งไปบ้างในบางจุดนะครับ แต่ก็ชวนให้คิดจริง ๆ ว่า เบื้องหลังสถานะที่ดูเหมือนจะสูงส่งของผู้หญิงในประวัติศาสตร์ หรือในวังเนี่ย อาจจะซ่อนเร้นการเตรียมการที่มันเข้มข้น การถูกควบคุม การต่อรองที่เราอาจจะมองไม่เห็นเอาไว้มากมายเลย
ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ที่ให้ไว้ในด้านล่างตามที่ปรากฏในหน้าจอแล้วนะคะหวังว่าทุกท่านจะสนุกกับการอ่านค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
每一道。